โอ้เดือดปดๆนะครับ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับผม อืมกลิ่นหอมเลยพี่น้อง นะพี่น้องปรุงรสบัดนี้ น้ำปลาแดกพี่น้อง รสดีครับผม ผงชูรสครับ คออีสานสวัสดีครับพบพ่อเป็นประจำคือเก่าครับพี่น้อง มาครับนี่เมนูบ้านๆเฮา เมนูแซ่บๆครับผม มื้อนี้สิพามาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพี่น้อง หน่อไม้ส้มมาแตะปุ่นเด้อครับนี่มาแตะบ้านเฮ็ดเองเด้อครับยโสธร อ่ะมาเบิ่งเครื่องกันครับพี่น้อง ก็สิมีหอมแดง พริก คนครับตะไคร้เดี๋ยวไปเอาตะไคร้มาครับ ใส่ผักอีตูแซ่บๆพี่น้องมาจัดการเครื่องจัดการไก่ก่อนครับผมไปลงมือแกงกันครับ มื้อนี้เมนูแซ่บๆพี่น้องเมนูอีสานบ้านเฮา แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม โอ้เป็นตาจี๊ดจ๊าดแต่ว่า เป็นตาเผ็ดแซ่บแต่ว่า ขัวไก่มันสุกก่อนพี่น้องค่อยเติมน้ำ โอ้เดือดปดๆนะครับ ใส่หน่อไม้ส้มลงไปเลยครับผม อืมกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง นะพี่น้องปรุงรสบัดนี้ น้ำปลาแดกพี่น้อง รสดีครับผม ผงชูรสครับ มาชิมรสชาติเบิ่งพี่น้องก่อนนะ อืม สุดยอดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้หน่อไม้ส้มสุกอีกจักหน่อยครับไปขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ผักอีตู่ครับผม โอ้รสชาติแซ่บแล้วพี่น้อง มาขั้นตอนสุดท้ายครับผม ตอนสุดท้าย ใบผักอีตู่ครับ อืมกลิ่นหอมขึ้นมาเลยพี่น้อง นะโอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเมนูนี่ บ่ได้กินโดนเลยครับนี่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม นี่คืออยากได้จัดเลยครับเมนูนี่โอ้ครับ พร้อมเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม มาครับมานี่ บ่ได้กินกับข้าวได้ครับนี่ <laughs> เป็นกับแกล้ม <laughs> เอาท่านประธาน
เคยกินนั่นจักเที่ย
เออ น้ำรองคอก่อนไปซิม
ลองคอครับมันสิอ่อน
เออ <laughs> เมนูหยังกะกับแกล้ม
กินกับข้าวว่าเป็นกับข้าวกินกับหยังก็ได้
เออ บ่มีกับพุ่นละติไข่หรือมาม่า
แนวง่ายอันนี้ร่องหน่อไม้ส้มกันเลยครับหน่อไม้ส้มนี่แซ่บนะหน่อไม้ส้มก่อน
เออเอา
อืม ครับครับ ไม่ได้กินโดนแล้ว ตั้งแต่ ตั้งสมัยดำหน้าอยู่
<laughs> ไปย้อนเราเก้าอดีตครับแต่ว่า
สี่สิบปีเลยเนี่ย
เออ อืม
เกือบสี่สิบปีอ่ะ
เอ้า
อืม
ครับครับพี่น้องครับเนาะสุดยอดครับนี่ มามาแซ่บๆร่วมกันครับผม อืม มาเด้อพี่น้อง กับแกล้มอย่างเดียวนี่แหละ
นี่มันขาดไหลมันครับปากกา ปากกากับบ่เด็ดนะ
อืม
โอ้ยเฮ็ดจังได๋นะ
โอ้ นี่แต่ละจังหอม
อืมอืม กินอะไรก่อน
อืม เป็นไงฟังดู
แซ่บๆเนี่ย มันจะสดน้ำครับ
อืม ผมว่าที่มันแซ่บย้อนหยังบ่ ย้อนหน่อไม้ส้ม
อืม ไม่สมโมเมนต์เนี่ยหอม
อืม
มันบ่คือไม่สมตลาดนะ ไม่สมเฮ็ดเองนะครับเนี่ย
เนาะ หน่อไม้ส้มมันบ่ส้มคือจั่งหน่อไม้ส้มตลาด
อืม
ตลาดมันสิส้มแบบ ล้างสามน้ำสี่น้ำก็บ่นั่น
นี่ บ่ล้างก็ได้นี่แต่ว่าอันนี้ล้างเที่ยนึง ล้างน้ำเข้มมันออกนะพอดีเนาะล้างเนาะ
อืมแจ๋วแจ๋ว
ขาย กับอันเนี้ย
อืม <laughs> ถุงใส่กระดูกมันพี่น้อง หาหัวใส่ก็บ่มี
มือรุ่นน่ะจึงสิไปสอน มันแกงถึงหวกคือเสียบเนาะ หวกก็มีมีแต่ซื้อล่ะซุมื้อนี่ จักมันอยู่ไส แต่นำตลาดก็หวกเลี้ยงเนี่ย
ลุงมันเลี้ยงบัด
อืม
บ่เลี้ยงมันสิได้กิน
แต่ก่อนนี่ถือหวิงลง สอนน้ำแกตะกาพวกชั่วโมงแล้วเดี๋ยวออม
ข้าวเดียวเลยติ
อืมหวกจะหน้าเนี่ยหวกกบเนี่ย
เฮ้ยสุดยอดพี่น้องน้องนะ
แซ่บแบบทั้งแซ่บทั้งเมา
อืม
เมาเนาะไม่สมเมา
เบิดแล้วครับ <laughs> ในหม้อกับเบิดเด้อพี่น้อง <laughs> เกี่ยงมินลิ้น <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง
แซ่บแบบเนี้ยตอนนี้
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
น้องไม่สมว่าแต่เดี๋ยวตอนนี้ไก
<laughs> เออ โอเคครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาชมธรรมะกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ